รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมและนี่คือรายการเมืองไทยใช่เลยนะครับกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยกับผมสุทธิพงษ์ทัศน์พิทักษ์กุลและทีมงานนะครับวันนี้เรื่องราวของเรานะครับยังคงมุ่งเน้นไปสู่ที่กิจกรรมรด.จิตอาสารด.จิตอาสานี่เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับที่น้องๆนักศึกษาวิชาทหารนี้เขาลงพื้นที่ไปพบปะกับประชาชนในชุมชนต่างๆนะครับเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญวันนี้น้องๆรด.จิตอาสาไปลงพื้นที่ที่ชุมชนไหนไปพบกับคุณสิรินันท์โรจนธรรมกันเลย
รายการเมืองไทยใช่เลยในวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมและน้องๆรอดอจิตอาสาโรงเรียนเทพศิรินทร์นนทบุรีมาลงพื้นที่กันที่ตลาดสดนางเลิ้งค่ะเพื่อที่จะให้ น้องๆเนี่ยนะคะมารณรงค์แล้วก็ให้ประชาชนได้มีความรู้ความเข้าใจไปช่วยกันลงประชามติในเรื่องของรัฐธรรมนูญว่าเป็นสิทธิของประชาชนชาวไทยแต่การจะรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นจะเป็นวิจารณญาณของคุณผู้ชมเองค่ะแต่วันนี้น้องๆรด.จิตอาสาลงพื้นที่ในเขตนี้เข้าไปทำความรู้ความเข้าใจให้ประชาชนและรณรงค์ให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์กันอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เราเพียงแต่ว่าขอให้ท่านสละเวลาให้ประชาชนเนี่ยให้ดูข้อดีข้อเสียประโยชน์ที่ได้รับนะครับแล้วก็ไปตัดสินใจในคูหา
ค่ะ เรียกว่าจะรับร่างหรือไม่รับร่างนั่นเป็นวิจารณญาณของประชาชนเอง
วิทยาใช่ฮะโดยอิสระเลยฮะครับ
ค่ะทีนี้ในส่วนของการลงประชามติที่จะถึงนี้ก็คือประมาณเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ
สิงหาครับ
การทำการลงประชามติเนี่ยเราจะทำเหมือนคูหาเลือกตั้งเหมือนการเลือกตั้งทั่วไปไหมคะแบบนั้นหรือเปล่า
ครับเหมือนกันครับแต่นักศึกษาเนี่ยก็จะเป็นแค่ผู้ช่วยเจ้าพนักงานคือคอยเปิดบัญชีรายชื่อว่า
ค่ะ
คนไหนที่มีคุณสมบัติที่สามารถที่จะ ไปลงประชามติได้ก็อำนวยความสะดวกแค่นั้นเองไม่ได้เข้าไปยุ่งในคูหาเลือกตั้งเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งประชาชนเนี่ยก็จะต้องไปดูจากสื่อ นะครับว่าร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ออกมาเนี่ยข้อดีข้อเสียเป็นประโยชน์ต่อประเทศหรือไม่แล้วก็ไปตัดสินในคูหาเลือกตั้งของเขาเอง
อืม อืม ค่ะ
ก็อธิบายให้เขาเข้าใจค่ะว่าการออกเสียงประชามติไม่ใช่การเลือกตั้งค่ะ
การลงคะแนนประชามติเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่นะครับ แต่เป็นสิทธิที่พี่น้องทุกคนควรจะออกมา เพื่อจะ แสดงให้เห็นถึงพลังครับว่าโอเคกฎหมายเนี้ยเราอยากได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าไม่อยากได้ เราไม่ได้บังคับว่าทุกคนต้องลงคะแนนเห็นด้วยนะครับ แต่เราแค่อยากให้ทุกท่านออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงครับ
น้องลงพื้นที่แล้วมีความรู้สึกไงบ้างประชาชนตอบรับดีไหมคะ
ตอบรับดีครับผมร่วมออกเสียงในการลงประชามติครับผมโดยที่เราแนะนำครับมีว่ามีความหมายยังไงครับผมเราไม่สมควรที่แบบว่านอนหลับทับสิทธิ์
อย่างน้อยก็ได้ให้เขารู้ว่า เขามีสิทธิ์นะ มีความคิดของตัวเองเนี่ยนะที่จะไปใช้ตรงนี้ นะให้เขาได้แสดงออก ทุกอย่างเนี่ย เราไม่ได้ถูกบังคับ
ก็คิดว่าจะไปครับ
เราเป็นประชาชนคนหนึ่งอะค่ะที่อยู่อาศัยอยู่ในประเทศนี้ก็ควรที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการที่จะลงความเห็นว่าเราคิดเห็นยังไงอะค่ะต่อประเทศชาติเพื่อจะได้พัฒนาไปได้ดีขึ้นกว่านี้
คิดว่าต้องไปลงค่ะ เพราะว่าต้องรักษาเสียงของตัวเองจะได้แบบว่าเอามาพัฒนาเอาความคิดเห็นมาพัฒนาประเทศบ้านเมืองได้
วันนี้ครับพวกเราจะมาเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ ไปร่วมกันนะครับออกเสียง ลงคะแนนประชามติประมาณเดือนสิงหาคมนะครับณเขตและอำเภอใกล้บ้านของท่านครับ
การออกเสียงประชามติไม่ใช่การเลือกตั้งนะคะ แต่เป็นการออกเสียงที่ทุกคนต้องไปใช้ออกสิทธิ์ตามเขตตามอำเภอของที่ท่านอยู่ค่ะ
ผมขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับ ไปร่วมกันใช้สิทธิ์เยอะๆนะครับ
ที่มาที่นี่นะคะ เพราะว่าเป็นที่ต่อรถของประชาชนมากมาย ไปชมบรรยากาศของน้องๆกันได้เลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้เราได้ศึกษามั้งค่ะ
พอศึกษามาบ้างครับ
แล้วเกิดประชาชนเขาถามในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้น้องสามารถที่จะตอบได้ไหม
ตอบได้ครับ
ตอบได้แล้วน้องล่ะ
ได้ครับ
ค่ะในการที่เรามาเป็นรดจิตอาสาเนี่ยนะคะ ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ที่มาทำ
เป็นปีแรกครับ
เป็นปีแรกเลย ปกติแล้วเป็นนักศึกษาวิชาทหารใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อแล้วเราคิดว่าวันนี้เราพร้อมไหม
พร้อมครับ
เพื่อประชาสัมพันธ์นะครับ และกระตุ้นเตือนนะครับ ให้พ่อแม่และพี่น้องทุกคนนะครับ
ค่ะ
ได้ทราบถึงเรื่องการลงประชามติที่ใกล้จะถึงนี้นะครับผม ครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้ ลงคะแนนเสียงนะครับ แล้วก็ใช้สิทธิของทุกคนนะครับผมในการร่วมโหวตนะครับให้ประเทศชาตินะครับ
ค่ะก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 นะคะ เป็นการกระตุ้นเตือนให้ความรู้กับพ่อแม่พี่น้องบริเวณที่เรามาในตอนนี้
รด.จิตอาสานะครับผมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องการออกเสียงประชามตินะครับทางที่ผมแล้วก็เพื่อนๆของผมนะครับได้มาร่วมกันลงประชาสัมพันธ์นะครับ
รด.จิตอาสาเราจะทำเพื่อสังคม
วันนี้น้องๆลงพื้นที่นะคะ มาช่วยกันให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชน แล้วก็อยากจะฝากคุณผู้ชมกันสักนิดหนึ่งว่า คุณผู้ชมลองศึกษาในร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้กันดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าคุณผู้ชมชอบ คุณผู้ชมก็ไปลงประชามติ จะรับหรือไม่รับนั้นอยู่ที่วิจารณญาณของคุณผู้ชมกันเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องๆรด.จิตอาสาและดิฉันคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สัปดาห์หน้าเราพบกับเรื่องราวดีๆกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
พลเรือนกับศาลทหารความยุติธรรมที่ต้องได้รับเหมือนกัน เศรษฐกิจโลกฟุบหุ้นร่วง ยกกระดาน ถ้าอยากรู้เรื่องทุกความมั่นคง อ่านหนังสือพิมพ์ 5 เหล่าทัพ
รายการเมืองไทยใช่เลย ร่วมสร้างสรรค์แบ่งปันความรู้ สาระดีๆของสังคมทุกแง่มุม และการท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์รูปแบบใหม่ที่น่าติดตาม พบกับรายการเมืองไทยใช่เลยทุกคืนวันเสาร์ 22:15 น.ถึง 22:30 น.
พบกับเรื่องราวในแวดวงกีฬากับนักกีฬาดาวรุ่ง และผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาแขนงต่างๆ ในรายการกูรูสปอร์ตทางช่อง 5 ทุกวันพุธเวลา 22:30 น.ถึง 22:55 น.ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ รีสอร์ทแห่งนี้นะคะ วันนี้ค่ะ ครีมจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาสัมผัสกับบรรยากาศที่เรียกว่าอยู่ดังสวงสวรรค์เลยล่ะค่ะ อมตลันตารีสอร์ทดุจสวรรค์ณดินแดนสุวรรณภูมิค่ะ และตอนนี้ครีมก็นั่งอยู่กับท่านประธานของรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะให้คุณสุขุมนะคะ
ครับ
ได้พูดถึงคอนเซปต์ในการสร้างรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ
รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ยถ้าเข้ามาครั้งแรกนะครับผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยต้องมีว้าว
ว้าวว้าวจริง
ว้าวครับผม
ๆ ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ใช้ของ used ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นพวกไม้นะครับ เมื่ออดีตเนี่ยบ้านเราเนี่ยคือใช้เข็มไม้ ไม้เราก็ไปต้องไปถอนขึ้นมา เพื่อที่จะเอามาสร้างอมตลันตาเนี่ยมันมีคอนเซปต์ว่าดุจดังสวรรค์
ค่ะ
อาจารย์ช่วงศิลปินแห่งชาติได้เขียนคำจำกัดความเอาไว้ว่ารีไซเคิลศิลปะศิลปะไม่มีวันตาย
โอ้โฮ ตรงคอนเซปต์มาก
ครับ
ๆ แล้วก็เข้ามานะคะ
ครับ
ประทับใจมากจริง ๆค่ะ
ครับ
รีสอร์ทแห่งนี้อยู่ใกล้กับสุวรรณภูมิด้วย
สุวรรณภูมิครับผม
อันนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งเลย
ครับผมมันไม่มีในที่ไหนในโลกนี้ที่ใกล้สนามบินขนาดนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือเวลานอนพักเนี่ย
ค่ะ
เราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินเลย
อ๋อไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอคะ
ไม่ยินเสียงเครื่องบินเลยแต่ว่าเวลาฝนตกเราเหมือนกับนอนอยู่กลางสายฝน
โรแมนติกมากๆนะคะแล้วสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่ตอนนี้ดูรายการเมืองไทยใช่เลยอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
และจะต้องมาต่อเครื่องนะคะที่สุวรรณภูมิรีสอร์ทที่นี่แหละที่จะรองรับคุณได้เพราะว่าใกล้กับสุวรรณภูมิมากๆ
ครับ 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 ครับส่วนมากเนี่ยก็เป็นลูกค้าทรานสิต หมายความว่าเวลาเข้ามาเที่ยวหลายๆวันที่ภูเก็ตหรือสมุย
ค่ะ
นะครับเวลากลับประเทศเขา
ค่ะ
นะครับเรื่อง flight อะไรยังไม่ได้เขาก็ต้องมาพักที่นี่หนึ่งคืนก่อน
มารอเครื่อง
มารอเครื่อง
ค่ะ
ถ้าเกิดเดินทางไปที่สุวรรณภูมิเนี่ยใช้เวลา3 นาที
ดังนั้นสะดวกสบายมากๆเลยนะคะสวยมากเลยที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะ
ครับผม ครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ coffee shop ของ ร้านอาหาร
อันนี้คือ Coffee Shop
ใช่ครับใช่ ครับ
Coffee Shop ยังสวยขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมดูสิคะ
ครับผม <laughs>
งั้นคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปชิมอาหารที่เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยอลังการมากๆเลยแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไปชมห้องพักที่อลังการไม่แพ้กันค่ะที่ที่นี่อมตะลันตารีสอร์ทค่ะ อาหารน่าชิมมากๆเลยค่ะมีอะไรบ้างคะพี่สุขุมคะ
ครับผมครับผม ก็จริงๆแล้วที่ Coffee Shop สุพรรณหงษ์เนี่ยก็คือเป็นอาหารนานาชาติมีทุกอย่างนะครับเริ่มต้นอันนี้ครับ lamb chop นะครับ
ว้าว
ก็คือลูกแกะ นะ
ลูกแกะเป็นซี่โครงนะคะคุณผู้ชมดูสิคะ
ครับ ครับ
โอ้โห นุ่มๆค่ะ
ครับ
และเมนูที่2ค่ะ
ครับก็ veal sausage ทำจากเนื้อลูกงัวประมาณ2 เดือน
อ๋อ
นะครับเป็นไส้กรอกครับผม
เมนูที่3 ค่ะ
อันนี้ซูชิรวมนะครับก็มีหลายๆอย่างรวมกันเป็น อาหารญี่ปุ่นนะครับผม
ที่นี่ก็จะสดๆเลยใช่ไหมคะของแต่ละอย่าง
ใช่ครับใช่ครับจะมีเชฟแยกเป็นส่วนๆนะครับผม
ค่ะและเชฟที่มาอยู่ที่นี่เห็นบอกว่ามาจากเชฟใหญ่ด้วย
นะครับ ก็ ครับจะมาจากโรงแรมดังๆนะครับ
อ๋อมาจากโรงแรมดังๆมาอยู่ที่นี่เลย
ใช่ครับผม มารวมกันครับ <laughs> ครับผม
แซลมอนสดมากๆเลยค่ะ
ครับ <laughs> คืออาหารค่อนข้างจะปรุงขึ้นมาสดๆเลยนะครับสุดท้ายเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับเดี๋ยวจะเชิญน้องครีมไปดูห้องพัก นะครับเป็นห้องที่ว่า พิเศษสุด
อยากชมแล้วล่ะค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปชมห้องพักที่นี่กันเลยนะคะอมตะลันตารีสอร์ทค่ะจะอลังการขนาดไหนนะ
ครับ ก็เชิญน้องครีมมาดูห้อง Family Suite นะครับ
อ๋อ
ครับ
ห้องนี้เนี่ย
ใช่ครับ
บอกเลยว่าสุดยอดที่สุดอลังการที่สุดของรีสอร์ทแห่งนี้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> เชิญเลยครับคุณครีมครับ
ว้าวด้านหน้านี่ก็อลังการแล้วล่ะค่ะ
ครับ นี่ส่วนของห้องนอนครับผม
ว้า ว อุ้ยสวยงามมากๆเลยค่ะเมื่อสักครู่มีเครื่องบินมาตอนเราเดินเข้ามาแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงจริงๆด้วย
ครับ ครับ ไม่ได้ยินเสียงครับคุณครีม
ว้าวห้องกว้างมากๆเลย
ครับอันนี้ส่วนของห้องรับแขกครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนเหรอคะ
หนึ่งห้องนอนครับผมครับผม
อ๋อมี2ห้องนอน
สองห้องนอนครับผม
2 ห้องน้ำด้วยครีมแอบเห็น
สองห้องน้ำครับ
โอ้แล้วก็มีห้องโถงนะคะใหญ่มากๆแล้วก็มี
<laughs> ใช่ เป็นห้องรับแขกอันนี้แล้วก็จะมีสระน้ำทุกห้องนะครับ
อ๋อเป็นพูลวิลล่าเลยมีสระน้ำอยู่ในห้องด้วย
<laughs> ใช่ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหเรียกว่ามาที่นี่นะคะได้ครบหมดเลยค่ะจุใจแล้วก็มีความสุขแน่นอนน่าสัมผัสมากจริงๆนะคะที่นี่เลยอมตะรันตารีสอร์ทสุวรรณภูมิค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ ลันตารีสอร์ทครับ ครับ
พูลวิลล่าเนี่ยมีกี่ห้องคะที่นี่
มี15ห้องครับ
15 ห้อง
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าสระว่ายน้ำใหญ่เนี่ยก็มีด้วยส่วนกลาง
ครับ ใช่ครับครับผม
ค่ะสามารถที่จะลงไปเล่นได้เลย
ใช่ครับ
ทางรายการเมืองไทยใช่เลยต้องขอขอบคุณคุณสุขุมมีพันแสนมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะที่ท่านนะคะได้พารายการของเรามาเที่ยวชมอมตะรันตารีสอร์ทซึ่งสวยงามและก็อลังการมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการเมืองไทยใช่เลยของเราย้อนหลังได้ที่แฟนเพจเมืองไทยใช่เลยหรือเข้าไปที่
ครับ ลันตารี
YouTube พิมพ์คำว่าเมืองไทยใช่เลยครีมต้องขอขอบคุณชุดและรองเท้าสวยๆของพิธีกรจากร้าน Love in Chon สำหรับวันนี้นะคะครีมและพี่สุขุมต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของเมืองไทยใช่เลยประจำสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมทุกท่านสามารถย้อนชมรายการเมืองไทยใช่เลยแบบย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง facebook.com วันนี้ผมและทีมงานขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ